สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการแช่ชาดีท๊อกกันนะคะสำหรับตัว Nature Tea ตัวนี้เลยนะคะ วิธีการเลยก็คือในกล่องนี้จะมีเป็นซองฟลอยแบบนี้นะคะ จะเขียนว่ายาแผนโบราณแบบนี้นะคะ คือซองชาที่ถูกต้อง ทีนี้เราก็ฉีกซองแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาซองชาที่อยู่ด้านใน ใส่เข้าไปในแก้วน้ำนะคะ แล้วก็กดน้ำร้อนที่เดือดแล้วนะคะ ใส่เข้าไป ในแก้วเลยนะคะ ถ้าใช้แก้วกาแฟแบบนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งแก้วแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะจับเวลา แนะนำให้คุณต้องจับเวลานะคะ ตั้งเวลาแบบนี้เลยนับถอยหลังนะคะ อย่างของเปิ้ลเองเปิ้ลจะใช้ 5 นาทีนะคะ เพราะว่า เปิ้ลถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ก็กดเริ่มได้เลย ให้มันนับถอยหลังแบบนี้นะคะ พอนาฬิกาปลุกเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาซองชาออกค่ะพอใกล้เวลานะคะเราก็เตรียมที่จะเอาซองชาออกเลยปลุกนาฬิกาปลุกแล้วนะคะ หยุดเลยแล้วก็เอาซองชาที่อยู่ในนี้นะคะออกนะ ตักออกเลยนะคะ ถึงเวลาต้องเอาออกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะจุดๆนะคะทุกคน แล้วก็รอให้มันอุ่นๆแล้วก็ดื่มได้นะคะ วันนี้เปิ้ลชอบแบบร้อนๆแบบนี้ชอบดื่มร้อนนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ ดื่มก่อนเข้านอน 14 คืนติดต่อกันนะคะ แล้วก็คุณจะโล่งสบายนะคะ เมือกมูกมันต่างๆในลำไส้ของคุณก็จะออกมาทั้งหมดเลย บางคนเนี่ยหายไป 3 โล 5 โลเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถึงเราจะขับถ่ายง่าย แต่ว่าสารพิษในลำไส้ของเรามันยังตกค้างอยู่ พอล้างออกไปเนี่ยนะคะ ที่มันสะสมไว้หลายสิบปีมันก็ออกไปนะคะ 3 โล 5 โลเลยนะคะ